สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ติดตามรายการทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราได้ ปรับวิธีการและความเข้าใจนะครับในเรื่องของริสกีที่รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากการบริจาคนะครับ แน่นอนนะเกินเนี่ยนะครับ ร้อยเกือบร้อยนะร้อยเกือบร้อยเอาสักเกือบ60ก็แล้วกันนะครับ คนเหล่านี้นั้นจะมีความเข้าใจเหมือนว่าบวกลบคูณหารง่ายๆ นะครับ ก็คือ มี300ให้ไป100เหลือ200นะครับมันลบกันง่ายๆเงี้ยไม่ยาก ตรงไหนคือการเพิ่มพูน ตรงไหนคือสิ่งได้มาที่บอกว่าเมื่อบริจาคไปแล้วเนี่ยจะได้กลับคืนมา เป็นเท่าตัวดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับว่าฟะยุฎออิฟะฮูละฮูอัฎอาฟันกะซีรอนะครับ ดับเบิล บางคนนี่ก็ในอายะกุรอานนะครับหรือหะดีษอิสลามได้บอกไว้แล้วว่าพระองค์จะเพิ่มพูนให้เป็น10เท่าหรือ70เท่าด้วยซ้ำไป นะครับไม่ใช่เรื่องเดียวนะมันก็มีหลายๆเรื่องนะครับเรื่องบริจาคเรื่องของ ซิกุลลอฮ์เรื่องของการทำความดีต่างๆนะครับมีอย่างมากมายเลยทีเดียว นะนั้นคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาต้องเข้าใจประเด็นเหล่านี้นะ และจะรู้ นะครับแต่ถ้าเป็นมุสลิมเหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่เข้าใจยังไม่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มันก็จะก้าวไปไม่ถึงนะครับมันก็เรียกว่าเกือบถึงเกือบเข้าใจนะครับว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูให้แบบไหนอย่างไร ตามที่เราได้บอกไว้แล้วว่าการบริจาค ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับหรือว่าการเสียสละที่ความต้องการนี่พูดถึงการเสียสละก่อน นะครับ ว่าการเสียสละคืออะไร นะครับหรือว่ายูญาฮิดูฟีซาบิลิลลาห์เนี่ยนะครับ การทุ่มเทการเสียสละในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบไหน นะครับอย่างไร นั้นการเสียสละอยากจะบอกว่าเรามีความต้องการ เขาก็มีความต้องการและเราสละให้ จึงเรียกว่าการเสียสละนะครับไม่ใช่ว่าเราเดี๋ยวรอให้มีก่อนแล้วเราค่อยให้ อันนี้ ยากมาก นะครับยากคือไม่ได้ให้ นะที่จะให้ก็ยังไม่ได้ยังไม่มียังไม่พร้อม นะอิสลามเนี่ยสอนเรื่องนี้ว่าเมื่อเรามีความต้องการที่จะให้เลยนะครับ มีความปรารถนาเราทำได้เลยในอิสลามมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยตรงนี้คือหลักสำคัญ นั้นการเสียสละในหลักการอิสลามเนี่ยต้องเข้าใจไม่ใช่ว่ารอให้เรามีแล้วก็ให้อันนี้เขาเรียกว่าเหลือแล้วนะครับเหลือไม่เรียกว่าการเสียสละด้วยซ้ำ นะครับไม่เรียกว่าการเสียสละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่ให้ไม่เกิด double ไม่ได้รางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอย่างนี้ วันนี้ต้องเข้าใจว่าการที่เรา ยังไงนะฮะเป็นหนี้ให้อัลลอฮ์ยืมเนี่ยนะครับก็คือการบริจาคเนี่ยใช้คำว่าให้มนุษย์เข้าใจว่าการให้อัลลอฮ์ยืม อัลลอฮ์จะคืนกลับมาให้นะครับเมื่ออัลลอฮ์ยืมไป100เนี่ยพระองค์ก็จะคืนกลับมาให้200 500 1,000นะครับแล้วแต่นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทั้งสิ้นนะใครจะเรียกแบบไหนก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลที่จะเรียกแต่ว่าพระองค์คือพระผู้เป็นเจ้าสิ่งที่พระองค์ให้มาถูกหมดดีหมดนะครับแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดด้วย ต้องบอกอย่างนี้เลยทีเดียวนะครับเพราะการที่พระองค์จะตอบแทนกับมนุษย์ เพียงให้มนุษย์ทำก่อนนะครับ มนุษย์ทำเพียงนิดเดียว แต่สิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาก นะอัลลอฮ์ให้มากเพราะฉะนั้น ทำไหมล่ะ นะครับคำถามกลับมาว่าเราทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้กับเราไหมหรือว่าเราทำในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้กับเราไหม นะครับถ้าเราทำ ไม่ต้องกลัวมั่นใจได้เลยว่าผลตอบแทนกลับมาเป็น double อย่างแน่นอนนะครับหรือว่า triple ก็ว่าได้ ให้เรานี้ได้สัมผัสสิ่งต่างเหล่านี้อย่างชัดเจนการบริจาคเป็นสำคัญ ที่ <coughs> มนุษย์เนี่ยจะไม่เข้าใจ <coughs> มนุษย์จะไม่เข้าใจว่าการบริจาคนี่สำคัญกัน เพราะการช่วยเหลือนี่สำคัญมนุษย์อยู่ด้วยกันต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับทั้ง วิชาการ ความรู้ แล้วก็ทรัพย์สินเงินทอง เรื่องต่างเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ มนุษย์อาจจะมองข้ามไปนะ ความรู้ของคนให้ได้ไม่เป็นไรจะมีความรู้เสียงก็แบ่งปันนะครับแต่ว่า ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย ได้มายาก ได้มาความพยายามนะครับด้วยความอุตสาหะ การที่เราจะให้ใครคนหนึ่งที่ก็ คิดแล้วคิดอีกนะครับ คิดจนไม่ได้ให้ แต่ถ้าเรามองในรูปแบบอิสลามนั้นเนี่ยการที่พระองค์จะตอบแทนให้กับเราเนี่ย มัน มากมาย นะครับเราจะต้องกลัวอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องบริจาคไป เพราะสิ่งที่ได้มาเนี่ยก็ได้มาจากริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เป็นผู้ให้ นะครับจากการที่เราอาจจะทำน้อยได้มากเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะให้มาแล้วเนี่ยเราก็บริจาคไป ไม่ต้องกลัวหมดนะครับถ้าเราดูจากบรรดาซอฮาบะห์นี่ครับอย่างท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุท่านอุมัรที่เขาแข่งกันนะ ท่านอุมัรนี่ก็พยายามจะชนะท่านอบูบักรให้ได้เลยแต่ก็ชนะไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับ ครั้งหนึ่งเรื่องบริจาคเนี่ยไปฟ้องท่านนบีมุสลิมว่าท่านอบูบักรบริจาคหมดเลย ไม่เหลืออะไรไว้ที่บ้านท่านนบีโกรธมากจึงก็เรียกอบูบักรมาสอบ แต่ในใจของท่านเนี่ยก็รู้ว่าท่านอบูบักรนั้นต้องมีคำตอบที่ดีที่พอใจ เป็นที่พอใจ ก็มาถามท่านอบูบักรท่านก็บอกว่าฉันยังมีเหลืออยู่ นะครับ ฉันยังมีเหลืออยู่ ในขณะที่ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเนี่ยนะครับก็บริจาคไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลือไว้ที่บ้านครึ่ง อันนี้คือการแบบท่านอุมัร แต่ท่านอบูบักรบอกว่าฉันยังเหลืออยู่เหลืออะไรก็ถาม เหลืออัลลอฮ์รอซูลไว้ที่บ้าน คำพูดนี้สะเทือนใจมาก ทำให้ท่านอุมัรยอมรับเลยว่าตัวเองไม่สามารถที่จะเอาชนะ ความดีต่างๆที่ท่านอบูบักรได้กระทำได้ พี่น้องผู้ศรัทธาคงเห็นไหมครับว่า คนในอดีตเนี่ยเขามีความพยายามขนาดไหน เราวันนี้ทำไม่ได้เหมือนคนเหล่านั้นแหละครับ แต่อย่างน้อยให้เรารู้สึกการบริจาคที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง และก็รู้จักเสียถ้าเวลาเราจะบริจาคเสียสละบางทีเราควักเงินออกมาจากกระเป๋าอยู่10 บาทเนี่ยนะครับเราจะช่วยเหลือคนหนึ่งสัก3 บาทเนี่ยนะครับเราสละได้ไม่ได้อย่างไรหรือจะสละหมดเลยก็แล้วแต่ว่าเราทั้งหลายมันก็เป็นแง่คิดนะครับให้เราทั้งหลายได้เข้าใจคงต้องบอกไปไว้อย่างนั้นเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของการได้มาหรือการที่เราจะรับริสกีจากอัลลอฮฺสำหรับของการบริจาคครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน